สวัสดีค่ะทุกคน Say hi นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam_fahproud นะคะ โอเค ทุกคนอาจจะเห็นหน้าปกแล้วนะคะ ก็จะเป็นลุคที่แบบว่าเออเป็น everyday look new look ของเรานะคะ ก็คือแบบเป็นลุคที่ไม่แน่ใจนะว่ามันใหม่ไหมนะคะ แต่ว่าคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าแต่งหน้าโทนม่วงตลอดนะคะ แต่หลังจากที่แบบว่าน้องๆนะคะ เริ่มหายใจจากไปนะคะ ก็ไม่ได้แต่งโทนม่วงเลยนะคะ แต่มันจะไม่ใช่ม่วงที่แบบม่วงม่วงเท่าตอนนี้นะคะ จะเป็นม่วงแบบติดชมพูก็คือเบื่อแล้วนะคะ เราก็แบบได้แบบว่า test นะคะ ไปแบบตามร้านเครื่องสำอางเพื่อแบบหาลิปสีม่วงที่แบบว่าโดนใจที่สุดนะคะ ก็มาเจอในวันไม่ไม่นานนี้นะคะ เออ รู้สึกว่าเออ มันดีนะคะ ที่แบบว่าจะเอามาเป็นแบบ everyday look นะคะ แต่เราไม่ได้หมายความว่าเออทุกคนแต่งแล้วมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่งแล้วมันจะมั่นใจนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมั่นใจไม่เหมือนกันสำหรับเรารู้สึกว่าเราชอบอะไรที่มันแบบมันเป็นแบบสีๆนะคะ ก็จะมีความฉูดฉาดนิดนึง อ่ะ สามารถปรับใช้กันได้นะคะ ใครที่แบบว่าเออแบบ คือมันไม่ได้เป็นคลิปแต่งสอนแต่งหน้า มันเป็นเหมือนกับคลิปมาแต่งหน้าให้ดู แล้วก็แนะนำ product ที่เราใช้ตอนนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะจากที่พูดไร้สาระนะคะ มาหนึ่งนาทีกว่าแล้ว โอเค ทุกคนเห็นผิวไหม ตอนนี้ก็คือฉ่ำนะคะ เราใช้เป็นของ Hada Labo นะคะ ที่เป็น เป็นขวดสีเหลืองนะคะ อืม แล้วก็จะใช้เป็นเซรั่มของ Best Korea นะคะ ที่เป็นแพลงก์ตอนนะคะ สองตัวนี้นะคะ อืม จะลงเป็นฮาดะก่อน แล้วก็ลงด้วยตัวนั้นนะคะ เราจะมาลงเป็นกันแดด Biore กันนะคะ จะบอกว่าอันนี้นะคะ ไม่มีรองพื้นนะ จะมีแค่แบบพวกคอนซีลเลอร์แป้งเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะมาแนะนำตัวนี้นะคะ ซึ่งได้เพิ่งได้ลองใช้นะคะ เป็น Biore รุ่นตัว Aqua Lit ที่เป็นกลิ่น เป็นกลิ่น Peony something นะคะ เนี่ย เขาบอกว่าเป็น Peony มันน่าจะช่วยเรื่องแบบ เอ่อ เป็นสารบำรุงที่เขาใส่เข้าไปเพิ่มนะคะ ซึ่งกลิ่นของเขาก็หอม แต่ถามว่าชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน เราชอบอะไรที่แบบว่าเป็น original มากกว่านะคะ อันนี้คือแบบกลิ่นก็หอมแหละ แต่รู้สึกไม่ได้แบบทับใจเวอร์วังขนาดนั้นนะ แต่เนื้อก็คือเหมือนรุ่นรุ่นสีฟ้าเลยนะคะ รู้สึกได้ โอ้ my god แดดช่วงนี้นะคะ ก็ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ แบบแรง แรงมาก แบบโอ้ยเดินที่หน้าแสบนะคะ ก็อาจจะต้องกางร่มหรือแบบอะไรนะ ใส่หมวกเพิ่มนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ทาไปเลย มันเป็นกันแดดที่แบบไม่มีสีนะ นี่เป็นสูตรน้ำ ก็คือเสียดายอะ Watsons ตอนนี้มันมีโปรลดราคาอยู่นะคะ ที่มันเป็นรุ่นมิลนะคะ แต่ซื้อนี้มาแล้วไงก็เลยแบบ โอเคยังไม่ต้องซื้อกันแดดเพิ่มนะคะ ยังไม่อยากตุนไม่ชอบตุนเครื่องสำอางเยอะเพราะว่ากลัวใช้ไม่หมดนะคะ โอเค อันนี้นะคะ ใครที่แบบช่วงนี้นะคะกระเป๋าแห้งอะแต่อยากได้ครีมกันแดดดีๆสักอันอะอันนี้มีเซเว่นก็คือดี ไหม คือหน้ามันไม่ได้มันเพิ่มนะคะ ก็คือแต่รู้สึกหนักๆนิดนึงเพราะมันเป็นสารกันแดดเนาะอืม อ่า เราก็รอให้น้องนะคะซึมเข้าผิวสักพักหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ก็มาทาลิปแล้วก็เนี่ยทำไอเทม นะคะ วันนี้ก็จะมาลุคม่วงๆเนาะก็คือแบบ สีม่วงนะคะ ไอเทมก็คือเยอะมากนะคะ มียันผ้าปูที่นอนยันแบบเครื่องสำอางเลย ลิปมันนะคะ วันนี้ใช้เป็นของ เค เอ Lip Care นะคะอันนี้ใครที่ไม่เคยใช้ก็ต้องแบบต้องเคยเห็นผ่านตาบ้างแหละ บางคนแพ้อีกแล้ว คือแบบบางคนว่าใช้แล้วปากดำนะคะ แต่เราใช้แล้วแบบดี แล้วแต่คนนะคะ ก็ไปลองกันก่อนได้คือราคาไม่แพง ถ้าแพ้ก็แค่หยุดใช้นะคะ อันนี้นะคะเป็นกลิ่น mixed berry นะคะ เป็นเอ้ย เป็น mixed fruit นะคะ ไม่ใช่ mixed berry mixed fruit ก็จะมีแบบอะไรวะ มีกีวงกีวีนะคะ สตรอเบอรี่เชอร์รี่ แอปเปิลส้มนะคะ ครบเลย แต่ในเซเว่นก็จะเป็นแบบว่าเป็นกลิ่นของแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กลิ่นสตรอเบอรี่อะ แล้วก็ยาดมนะคะ สีม่วงเหมือนแล้ว ก็คือแบบเอามาขิงเฉยๆนะคะ ก็คือแบบพกไปมหาลัยคือดีมาก คือแบบตอนนั่งรถไฟฟ้าที่คนมันเบียดเยอะๆแกมันช่วยชีวิตฉันมากเลย โอเค น้องซึมแล้วนะคะ คือซึมไวมาก แค่พูดมากเฉยๆนะคะทุกคน โอเค เรามาต่อกันที่ลากานะคะ สีม่วงเหมือนกันนะคะ สีม่วงอีกแล้ว เราใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ Buttermilk Base นะคะ ซึ่งทุกคนตั้งแต่คลิปนั้นมันยังไม่หมดเลยเว้ย คือทุกคนดูดิ มันยังแบบยังอยู่อะ ทุกคนสังเกตผิวของเรามันไม่ได้สวยนะคะ ก็คือแบบเนี่ยรอยสิวเต็มไปหมด แต่เราจะไม่กลบมันนะคะ ก็ปล่อยมันไว้ตามยถากรรม เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันมันนูนอะถ้าถ้าคุณแบบว่าเอามันไปโปะใช่ไหม มันก็จะเป็นก้อนๆคราบๆแบบเป็นสีอันเนี้ย เป็นสีแบบเป็นคราบๆมันไม่สวยค่ะทุกคน ก็สู้ปล่อยมันไว้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเขามีอยู่รุ่นเดียวเหรอเนาะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ซึ่งราคาถามว่ามันแพงไหมไม่แพงนะ ราคาจับถือว่าจับต้องได้นะคะ ในราคานักศึกษาก็เก็บตังค์วันละห้าบาทสิบบาทนะคะ ก็ยังได้อยู่ ใช้ได้นานมากนะคะ แล้วก็เนื้อเขามันเบาๆด้วยอะแต่การ การปิดผิว การปกปิดอะมันคงไม่อาจเท่ายี่ห้ออื่นที่มันแบบปิดสุดๆๆนะคะ อันนี้ก็คือแบบ โอเค ปิดระดับหนึ่งนะคะ ให้ดู หายเหนื่อยเฉยๆ แต่ไม่ได้แบบ แต่ไม่ได้ถึงกับขั้นว่าเย่เธอนอนเต็มอิ่มจุงเบยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบ โอเค นอนไม่พอแต่ยังนอนมานิดนึงนะคะ ประมาณนั้นนะ อ่ะ ทุกคนดูสิแบบ เนี่ย โอ้โห ดูรู้เลยว่าข้างไหนแบบ ข้นหรือสด <laughs> โอเคนะคะ ก็ค่อยๆเอานิ้วเราเกลี่ยไป จริงๆอ่ะเขามีพงมีพับนะ แต่เราไม่ใช้ เพราะว่าเราสะดวกแบบนี้มาก เรารู้สึกว่าแบบนี้มัน มันได้ความอุ่นจากมืออะ แล้วแบบมันทำให้การแบบกดอะไรพวกนี้ซึมลงผิวมันดีกว่านะคะ ส่วนตัวของเราเองคนเดียวนะคะ โอเค มันไม่ได้ปิดมาก แต่ก็คือไม่บิวเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะดูแบบ ดูเยอะเกินไปอ่ะ ไม่ชอบนะคะ มันจะดูแบบ ดูหนาอะ เออ แล้วยิ่งมันเป็นแบบรอยพับริ้วๆแบบนี้มันเห็นง่ายนะคะ ก็เลยแบบเออแค่นี้ดีกว่านะ อืม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาลงแก้มกันดีกว่า ซึ่งเราเป็นคนที่เมื่อก่อนนะคะ บ้า blush on มากเลย ก็คือแบบ มี เป็นสิบเลยนะคะทุกคน ก็คือแบบพอๆกับอีแป้งพับเลยนะคะ แต่ถามว่าได้ใช้หมดไหม ไม่ แล้วก็เหลือกองพนึงทึนทึกแล้วก็ทิ้งหมดแล้วนะ คือแบบน่าเสียดายมาก เลยคิดว่าแบบเซ็งนะคะ ก็เลยแบบอ่ะ เราก็เลยแบบใช้แค่แบบพวกลิปสติกนะคะ ในการทาแก้ม นี่ นี่นะคะ อันนี้รู้สึกว่าทาปากสวยนะ แต่แบบว่าน้องค่อนข้างแบบ ไม่ติดทนนะ อืม ก็เลยคิดว่าเออมันทาแก้มมันดูแบบดีกว่า มันเกลี่ยง่ายมาก ชื่อ Sista นะคะ ชื่อรุ่น Velvet Matte Lip Color Mousse ชื่อสีว่า Winter Wine อ่ะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นในเซเว่นแล้วไหม ตอนนี้คือแบบลิปเซเว่นมันเยอะมาก แล้วก็ออกมาเก่งมาก ดูความเคลอะนะ คือใช้จริงนะคะ ทาไปที่แก้ม ปึ๊บ อาจจะดูนิดเดียวนะคะ แต่นี่แหละ คือความคุ้มค่าของเขา คือแบบ ใช้นิดเดียวนะคะ ก็รู้สึกว่า อุ๊ย มีแก้มแล้ว อาจจะไม่ไปเท่าเมื่อวานนะคะ เพราะว่า เออ วันนี้แบบมาแต่งอีกวันหนึ่ง แต่รูปคือถ่ายเมื่อวาน นี่ก็ทาไปนะคะ ถ้ามันยังไม่พอค่อยเติมทีหลังก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเนื้อมูสใช่ไหม มันก็แบบ เออ ไม่ต้องแบบ รีบมากนะคะ ยังกับเกลี่ยทีหลังได้ เนื้อเขานุ่มๆ นี่ก็จะได้แก้มแบบเรื่อยๆแบบนี้ เราก็จะมาต่อกันที่ แป้ง แป้งของเรานะคะ จริงๆตอนนี้นะคะ มีช่วงนี้มีใช้อยู่สาม สามสูตรเลยนะคะ แต่เป็นยี่ห้อเดียวกัน เป็นของพรนั่นเองนะคะ ทุกคนดูสิ ทุกคนจะเห็นได้ว่า เออเนี่ย ในรูปนะคะ หน้าเราฉ่ำมากนะคะ จริงๆไม่ได้ใช้ไฮไลท์อะไรเลยนะคะ คือแบบ ไม่ได้ใช้อะไรที่แบบว่ามันเป็นเมคอัพในการแบบทาให้ผิวมันเงาอะ เพราะว่าทุกคนดูแดดประเทศไทยแม่งร้อนชิบหาย ก็คือแบบเดินฝ่าแป๊บเดียวนะคะ ก็คือแบบหน้าฉันก็แบบ ฉ่ำอีกแล้วนะทุกคน อะ หน้าฉ่ำหรือหน้ามัน แล้วทุกคนดูแป้งที่เราใช้นะคะ คือมันไม่ matte นะคะ สักอันหนึ่ง คือมันไม่ได้ matte แบบ matte จ๋านะคะ จะมีความเป็น glow นะคะ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นปกป้องปิดเป๊ะ ปกปิดเป๊ะ เนียนวิงไม่โป๊ะนะคะ อันนี้นะคะมันก็จะมีความวิงนิดนึง มีความที่ matte ที่สุดนะคะ แล้วก็แบบอ่าไล่ระดับมาเลยนะคะทุกคน แต่รุ่นที่เราใช้เมื่อวานนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแบบเป็นรุ่น ทรี ดี Hya Korean Glow นะคะ จะแบบรู้สึกว่าผิว glow สุดนะคะ จริงๆอยากได้แปรงนะคะ แต่แบบแปรงหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็เหยาะใส่มือไปนะคะ ก็คือแบบไม่ต้องคิดเลยมาก ก็ค่อยๆเอามาแปะๆบนผิวของเราทุกส่วน ความเป็นจริงอะทาเยอะกว่านี้ เพราะว่าคือแบบแดดข้างนอกทำปฏิกิริยาความร้อนกับเหงื่อของเรา เหงื่อของเราก็จะแบบไหลนะคะ ข้อดีของแป้งพวกนี้ก็คือแบบมันเติมได้ทั้งวันนะคะ แล้วแบบหน้ามันไม่เป็นคราบด้วยอะโอเคเราเติมพอแบบเป็นพิธีนะคะ เดี๋ยวไปเติมทีหลัง อีกทีนึง <laughs> ตรงนี้ทาเยอะไม่ได้เดี๋ยวฝุ่นฟุ้งนะคะ ทุกคนเราจะแบบคือในลุคนะคะ จริงๆอะเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อคิ้วของเรานะคะ ทั้งในลุคนั้นทั้งในรูปนะคะ กับตรงนี้นะคะ ก็คือแบบ ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ได้มีความแบบเข้มอะไรนะคะ มันเป็นคิ้วธรรมชาติของเรา เราก็ปล่อยจอยไปไปอย่างนั้นเลยทุกคนก็คือแบบช่างมันนะคะ เพราะว่าเรามีคิ้วอยู่แล้วก็คือขี้เกียจอะแล้วแบบเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยตอนตอนนั้นก็คือแบบเอ่อที่เขียนคิ้วหมดแล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะทุกคนคราวนี้คือเบลอร์มากนะทุกคน ขออภัยในความพูดงงๆนะ คือแบบตื่นมาตอนเช้ากำลังไปมหาลัยจริงๆนะคะทุกคน โอเคเราก็มาแบบแนะนำ product ต่อนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากริมฝีปากกันดีกว่า อ่า ริมฝีปากนะคะ is new item นะคะ นี่ ทุกคนไอแบรนด์ Essence นี่มันแบบน่าเสียดายนะคะ ที่มันไม่ mass ในไทยอะ่ะ คือถ้าไปแบบดู beauty blogger ต่างประเทศอะ คือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างดังมากนะคะทุกคน อีลิปนี่คือแบบดังมาก มันอารมณ์ feel เหมือน โฟร์ ยู ทู ของไทยนะคะ หรือพวกมิสทีนต่างๆนะคะ เป็น feel นั้นนะทุกคน อันนี้นะคะน้องเป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันนะคะ แต่มันเขียนว่านิวยอร์กก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนนะคะ แต่เอาเป็นว่าอันนี้นะคะจะเป็นรุ่นอะไรไม่รู้ รุ่นเดี๋ยวนะขอนึกก่อน เราซื้อจากวัตสันนะคะ บอกพิกัดก่อน อันนี้เรา ได้มาเป็นคอลเลกชันนูดนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสีแม่งไม่นูดเลยทุกคนดูดิ เอาอะไรมานูดก่อนวะ <laughs> แล้วคือแบบสีในคอลเลกชันนี้แทบไม่มีอะไรเป็นสีนูดเลยทุกคนมีสีสดใสนะคะ แต่แบบทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นูดแต่ละคนนะคะคงมีคอนเซปต์ไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่า เราจะมาให้ทุกคนดูสีนี้ดีกว่า สีอาจจะดูแรงนะคะ แต่จริงไม่แรงหรอกนะคะ ชื่อสีว่า Enough เบอร์เจ็ดนะคะ Enough ก็คือแบบพอและ พอและ พอแล้วนะคะ อ่ะ โหคุณ แค่ทานี้ก็คือแบบ ลุคเปลี่ยนเลยไหม คือแบบไม่ตอนนี้คือคือแบบหน้าผ่องมาก อันนี้นะคะไม่ matte นะคะ คือมัน matte นะ แต่มันเป็น feel แบบ เป็น semi matte นะคะ ไม่ที่ matte มากนะคะ รุ่น รุ่นของเขามันจะเป็น feel แบบว่าเออ matte finish matte แต่เกลี่ยง่ายนะคะ ก็คือใช้ง่ายใช้ดี ใช้โดดใช้เด้งนะคะ ทุกคน อ่ะ เกลี่ยออกมานะคะ มันจะเป็น feel แบบสีเปลือกมังคุดนะคะ แบบนี้ เป็นม่วงที่ติดแดง แล้วคอลเลคชันนี้นะคะ สีม่วงเยอะมาก ม่วงเทา ม่วงดำนะคะ เรารู้สึกว่าม่วงนี้มันดูแบบ อืม ดูใช้ทุกวันสุดนะคะ ก็คือม่วงถึงแม้เราชอบสีม่วง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะชอบทุกม่วงนะคะ ทุกคน คือแบบม่วงมันก็มีหลายเฉดเนอะ แล้วม่วงนี้ก็คือแบบรู้สึกว่ารอดสุดนะคะ ต่อมานะคะ ก่อนจะแกะจากกล่องนะคะ จริงๆใช้ไปแล้ว แต่เราชอบเก็บใส่กล่อง กล่องมันน่ารักมาก ทุกคนดูดิ น่ารักเนาะ อันนี้นะคะชื่อ Twinkle Glitter Star Glitter Eyeshadow Powder นะคะ เบอร์หนึ่ง Mercury Band Cross Look นะคะ นี่ detail ตรงกล่องตรงกล่อง เอออะไรเอ่ย ข้างหลังก็จะแบบเห็นเป็นสีข้างในนะคะ ในเคาน์เตอร์แถววัตสันบ้านเรานะคะ มีแค่สองสีนะคะ จะเป็นเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งนะคะ ซึ่งเราซื้อเบอร์หนึ่งมา สีนี้เหลือเยอะมากนะคะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราจะมาทำให้ทุกคนแบบว่า ตื่นเต้นกันนะคะทุกคน นี่ ทุกคน ดู packaging ของเขาสิ คือแบบ Blink to the blink blink อะไรก็ไม่รู้นะคะ คือแบบเขียนเยอะมาก แต่ก็คือใดๆคือชอบนะ โอ้พระเจ้า ข้อเสียก็คือ ทุกคนดูดิ แม้มันจะมีความเป็นแบบดินน้ำมันดินน้ำมันนะคะ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบ เลอะเทอะนะ มันแอบแตกง่ายไปนิดนึงอะ ไปเคาะๆๆๆออกนะคะ ตอนนี้กระโปรงเลอะทุกคน แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวค่อยไปปัด glitter นี้ออกกันนะคะ โอเค เราก็จะจิ้มน้องขึ้นมานะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้ แล้วก็ทาไปที่เปลือกตา อุ้ย สีเดียวสวยแล้วนะคะทุกคน คือแบบ ไม่ต้องใช้ชีวิตอะไรที่ยุ่งยากนะคะ ทาไปเลย แล้วก็คือ อายแชเอ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ มาสคาร่ากับอายไลเนอร์นะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะคะ ก็ปล่อยไปตามยถากรรมเหมือนกัน เขินจุง โอเค ก็เป็นอัน ได้ไหม หกนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปปัดทิ้งนะคะ คือแบบข้อเสียของเขานะคะ คือมันค่อนข้างแบบ fall out ในตัวมันเองนะคะ ก็คือแบบหกเลยเถอะ นอกนั้นคือสวยนะคะ ชอบ สวัสดข้างๆตัวลิปนะคะ จากนิ้วที่เหลือ เนี่ย สีจริงๆของเขานะคะ มันจะเป็น feel นี้นะคะ เป็นม่วงที่แบบไม่ได้ม่วงทึบนะคะ เป็นม่วงแบบใสๆ แต่ไอ้ที่เห็นนี่ก็คือแบบ มันเป็น feel เหมือนแบบ glitter หลายๆสีนะคะ ที่เป็นแบบม่วงหลายเฉดมาผสมกัน มันก็เลยแบบดูเข้ม นี่นะคะก็ finish look เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแบบ อุ้ย complete แล้วนะคะ ก็ไปมหาลัยกันได้แล้วนะคะ เป็นลุคที่แบบว่าเฮ้ยดูแบบดูเต็มดูแบบ ดูเยอะแต่ไม่ได้แต่งเยอะนะคะ แล้วคือจะแบ่งผมยังไงดีคือผมไม่เป็นทรงอะทุกคนเก็บผมดีกว่า คือแบบในรูปก็คือแบบมันมีการแบบจัดผมอะไรเงี้ย แต่แบบอันนี้ก็คือแบบผมแบบผมเพิ่งตื่นอะอะ จัดผมสักหน่อยสิ โอ้ยังยุ่งอยู่ ผมมันเป็นสิงโตอ่ะ มันไม่เข้าที่เข้าทาง เออ โอเคได้แล้ว ดูดีขึ้นมานิดนึง โอเค ก็จบไปแล้วนะคะกับลุค ไปมหาลัยของเรานะคะ ที่เป็น new look นะคะ ลุคใหม่ที่เราคิดว่าเออ เราแต่งในทุกวันแล้วรู้สึกมั่นใจกับลุคนี้มากนะคะ รู้สึกแบบ อุ๊ย glitter สวยอะถ้าแบบเรียนเครียดๆนะคะ ก็ยกกระจกขึ้นมาส่องดูตาตัวเองนะคะ ว่าอุ๊ย เราก็มีแบบ ความเปล่งประกายตรงดวงตาของเรานะคะ แล้วก็เรียนต่อ ประมาณนี้ ก็จบคลิปแต่งหน้า เวอร์ของเราแล้วนะคะ ก็ ไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครที่แบบว่าเฮ้ยใช้แบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะคะ อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ ยังคุยกันได้นะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออมัน มันใครจะแบบสามารถแนะนำลิปสีม่วงให้ฉันได้อีกนะคะ ก็แบบ ไปดูมาหลายยี่ห้อนะคะ สวอช สวอช นะคะ ก็แบบ ไม่ค่อยแบบมีใครทำแบรนด์สีม่วงแล้วมันออกมาสวยจึ้งถูกใจสักทีนะคะ ก็แบบ เพิ่งมาเจออันนี้ ที่แบบเป็นม่วงๆแล้วถูกใจที่สุด นะคะ อืม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว ต้องไปโรงเรียนแล้ว คือแบบ จะสายแล้ว <laughs>